สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ป้อมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการขยายนะคะ ก็จะมี ก็จะมีไข่ไก่นะคะ มีผงชูรสค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ตัวนี้นะคะ ป้อมจะกรองน้ำนะคะ เป็นน้ำประปาที่ใช้ในบ้านนี่แหละค่ะ กรองเอาไว้แล้วประมาณ สามสี่ วันนะคะ แล้วก็วางไว้กลางแจ้งนะคะ ก็คือตัวที่ให้ให้มีแสงผ่านตัวน้ำนะคะ ก็คือพักคลอรีนไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองผสมกันเลยนะคะ แล้วก็จะเทเข้าไปในขวดที่เราเตรียมน้ำเอาไว้นะคะ ลองไปดูวิธีกันนะคะทุกคนตอกไข่หนึ่งฟองนะคะ เติมผงชูรสไปนี่ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ โดยตัวนี้นะคะ ปริมาณของน้ำนี่คือขวดหนึ่งเนี่ยเขาจะน้ำหนักประมาณสองลิตรนะคะ ตัวนี้สองลิตรเราก็จะเติมลงไปก็หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ นี่นะคะ แล้วป้อมก็จะเติมนะคะ หัวเชื้อนะคะ ตัวที่เป็นหัวเชื้อลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำการเขย่าขวดนะคะ เบาๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการคายฝาทิ้งไว้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำทุกขวดเลยนะคะ เติมหัวเชื้อลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ วิธีการดูแลก็คือว่ามันเขย่าแล้วก็คลายฝานะคะ แทบทุกวันนะคะ แล้วก็วางในที่ที่มีแสงนะคะ ไม่จำเป็นต้องวางตากแดดนะคะ คือในที่ที่มีแสงก็พอค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ เราทำการขยายไว้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็อย่าให้เขา ขาดปริมาณลงนะคะ อย่างสูตรตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถทำได้ประมาณ สิบสองลิตรค่ะ ตัวนี้ ไข่หนึ่งฟองนะคะ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วใช้ตัวหัวเชื้อนะคะ เข้าไปช่วยเร่งในการ ที่ทำให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เอาไว้ใช้ภายในการเพาะปลูกของตัว ของตัวเองที่บ้านได้เลยนะคะ วิธีการทำก็ทำง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรามีตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ไว้นะคะ เราก็สามารถขยายเอาไว้ใช้ได้ตลอดได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้อมชวนปลูกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ